สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Popklin นะคะจะมาบอกวิธีทำกางเกงเอวสูงนะคะเราทำเองนะคะ
แฟชั่น แฟชั่น
อันนี้ตัวนี้นะคะ
สบายสบาย
ที่จริงมันเป็นเอวต่ำนะคะ
สไตล์
แต่เราก็สามารถให้มันเป็นเอวสูงได้นะคะ
ป๊อปคิน ป๊อปคิน
โดยการเพิ่มผ้าเข้าไปนะคะ
ป๊อปคิน คิน
เราก็จะเลาะ
ป๊อปคิน
ขอบด้านบนนะคะ แล้วเราก็ใส่ผ้าลงไปนะคะ ประกบ
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไง
อีกหนึ่งชิ้นนะคะที่ผ้าที่เป็นสีเดียวกันนะคะ
มันก็ไม่เกี่ยว
แล้วมันก็เป็นการแบบต่อเอวอะ
กับใครไหม อย่ามาแส
พอเราต่อเอวขึ้นมาเราก็เย็บ
แส
แล้วเราก็ใส่กระดุมนะคะ ที่แรกนะคะมันจะเป็น
เผือก
อ่า ซิปนะคะ แล้วเราก็ใส่เป็นกระดุมแบบสามเม็ดนะคะเป็นกางเกงใส่กระดุมแทนแต่เอวจะ
เผือกนะเฮ้อ้ามันเผือกนะเฮ้ เผือกนะเฮ้อ้ามันเผือกนะเฮ้
เป็นเอวสูงแบบ
เผือกนะเฮ้อ้ามันเผือกนะเฮ้
เป็นแฟชั่นเอวสูงแบบว่าที่คนก็ชอบกันนะคะ ตอนนี้กำลังฮิตกางเกงเอวสูงนะคะ
เพิ่งรู้ เพิ่งรู้อ่ะ
เสื้อตัวนี้นะคะ ป๊อปกินก็ทำเองนะคะ
ว่าความอ้วน
ก็มีเศษผ้าอยู่สองชิ้นนะคะก็คนละสีนี่
อ้วน อ้วน อ้วน
ก็จะเป็นลายแบบดอกไม้
ของเรา
ดอกเดซี่
มันหนัก
ดอกไม้เล็กๆ แล้วก็
หัวเธอ
มันมีอยู่สองชิ้นสีฟ้ากับสีแดงนะคะ
วาซาบ
แล้วก็มีเย็บต่อกันนะคะ
แบ่งเอาไว้นะเว้ยก็แบ่งเอาไว้นะเว้ย
เย็บต่อกันแล้วเราก็เย็บจับจีบ
แบ่งเอาไว้นะเว้ยก็แบ่งเอาไว้นะเว้ย
จับจีบแบบริมริม
แบ่งเอาไว้นะเว้ยก็แบ่งแบ่งเอาไว้นะเว้ยก็แบ่งเอาไว้นะเว้ย
ด้านเกาะอกกับด้านล่างนะคะซึ่งเป็นลำตัวของเสื้อนะคะ แล้วก็
แบ่งเอาไว้นะเว้ยก็แบ่งเอาไว้นะเว้ย
ใส่โบนะคะ คือการแบบผ้ามาอีกหนึ่งชิ้นแล้วก็ใส่โบแบบว่าให้เราอะ
กินกินกิน อ่ะ
สามารถที่จะรัด
ใครไม่รักเราเราก็อย่าไปรักมัน
เกาะอกนะคะมันจะได้ไม่หลุดนะคะ
ใครไม่แคร์เราเราก็อย่าไปแคร์มัน
นี่พอทำเสร็จออกมา
ไม่เห็นต้องสนใจ
แล้วก็ใส่ยางยืด
ไม่เห็นต้องใส่ใจ
ด้านล่างและด้านบนนะคะ
ใครไม่รักเราเรา
ยางยืดทั้งสองด้านนะ ด้านล่างและด้านบน ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่ ใส่ก็สวยงามนะคะ สบายสบายสไตล์ป๊อปกิน
แฟชั่น แฟชั่น สบายสบาย สไตล์ ป๊อปคิน
และเวลาที่เรานะคะใส่เสื้อผ้านะคะ
ป๊อปคิน
เราก็ต้อง
ป๊อปคิน
เดินให้มันเชิดเชิดนะคะให้มันเลิศๆเข้าไว้นะคะแบบมั่นใจนะคะ
ป๊อปคิน ป๊อปคิน
โพสท่านะคะ ให้มันมั่นใจนะคะ มันจะออกมาสวยเองนะคะ
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไง
ไม่ว่าจะอ้วนหรือจะผอมนะคะ เราก็มีความ
มันก็ไม่เกี่ยว
มั่นใจนะคะ ในแบบของตัวเราเองนะคะ
กับใครไหม
เราก็สวยแบบของเราเองนะคะ
อย่ามาแส
ไม่ว่าจะสูงหรือจะต่ำนะคะ
แส
หรือจะเตี้ยหรือจะสูง เราก็ขอให้เรามีความมั่นใจในการแต่งตัวนะคะ
เผือก
อะไรๆมันก็สวยนะคะ
เผือกนะเฮ้อ้ามันเผือกนะเฮ้
แล้วมันก็จะดีเองแหละ
เผือกนะเฮ้อ้ามันเผือกนะเฮ้
มาเล่าอดีต Popklin กันก่อนนะคะแต่ก่อนนะคะ
เผือกนะเฮ้อ้ามันเผือกนะเฮ้
Popklin นะคะ ก็เคยแบบหนัก สี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
เพิ่งรู้
โลนะคะก็
เพิ่งรู้ อ่ะ
อ๋อ หุ่นดีนะคะแบบว่าอวบๆนิดๆนะคะ
ว่าความอ้วน อ้วน
ก็ใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวยเห็นไหมเนี่ย
อ้วน
นี่ อันนี้ที่เราลดความอ้วนได้นะคะ
ของเรา
คือ
มันหนัก
เราอ่ะจะกินแต่ส้มตำกับผลไม้นะคะ
หัวเธอ วาซาบ
แล้วก็
แบวไว้นะเว้ยก็แบวไว้นะเว้ย
รับประทานข้าวเย็นมื้อเดียวนะคะ
แบวไว้นะเว้ยก็แบวไว้นะเว้ย
มื้อเช้ากับมื้อกลางวันก็จะเป็นส้มตำหรือไม่กับผลไม้นะคะ
แบวไว้นะเว้ยก็แบบแบวไว้นะเว้ยก็แบวไว้นะเว้ย
เราจะกินเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เราจะไม่กินแบบเยอะๆนะคะ เราจะกินแบบ
แบวไว้นะเว้ยก็แบวไว้นะเว้ย
ถ้าเป็นฝรั่งนะ ก็จะฝรั่งลูกหนึ่ง เช้าลูกหนึ่ง กลางวันลูกหนึ่ง
ฉันจะยืนเทียบจากหัวมันอ่ะ
ตอนเย็นเราก็จะกินข้าวข้าวเราก็จะกินข้าวแบบว่า
อ่ะอ่ะ ใครไม่รักเราเราก็อย่าไปรักมัน
ข้าวปลาป๋องข้าวแบบที่ว่ามันไม่อ้วนอะ ข้าวแบบกับอะไรที่มันไม่อ้วนอะ
ใครไม่แคร์เราเราก็อย่าไปแคร์มัน
หนึ่งอย่างนะคะแล้วไม่งั้นก็จะเป็นเช้า
ไม่เห็นต้องสนใจ ไม่เห็นต้องใส่ใจ
เช้าเราเป็นผลไม้ กลางวันเราเป็นส้มตำเย็นเราก็
ใครไม่รักเราเราก็อย่าไป
เป็นข้าวกับปลาทูหรือต้ม ต้มยำอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะผอมลงได้